อ่ะ รีเมคกับวันนี้ครับ จี คิว ครับเป็นไงบ้างครับรางวัลของเราของเราครับ
มารับรางวัลค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> และดีใจดีใจ
<laughs> เหมือนเดิมใช่ค่ะดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆใช่ค่ะ
มากๆใช่ค่ะ
ก็ดีใจตั้งแต่ได้ไปถ่ายปกแล้วใช่ค่ะ
ใช่ตอนนี้ไปถ่ายปกก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลก็ <laughs> ยิ่งดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ได้นับไหมว่ามันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของปีที่เท่าไหร่ของปี
จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆค่ะที่คอยช่วยโหวตให้คอยเป็นกำลังใจในทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เตรียมตัวเดินสายเนาะรับกันไปอีกหลายรางวัลเลยใช่ไหม
เออ <laughs> ไม่เชิงไม่เชิงแบบเกรงใจมากๆเลยค่ะก็
ใช่
มันเป็น แรงบันดาลใจในการทำผลงานก็ว่าแบบแฟนๆรอดูอยู่นะแฟน่
ใช่ใช
ๆรอ support
จริงๆอันนี้มันเป็นรางวัลสุดท้ายของปีไหมหรือยังมีอีกเนาะ
I think
น่าจะน่าจะใช่มั้งคะใช่
I think ของปีแล้วค่ะใช่
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าเริ่มใหม่
ก็อาจจะไม่ใช่สุดท้ายใช่ไหมเพราะเรากวาดมาตลอดปี
แม่
อ๋อ
ไม่ขนาดนั้นเกรงใจเกรงใจมากค่ะ
เกรงใจเกรงใจจริง
ปีทองเลยนะถ้าเราโหวตปีทอง
ปีทองอยากให้เป็นทุกปีเลย
ๆอ่า
อ่ะถามถึง M เอ็ม วี ค่ะ
อ่า
อ๋อ
No More Blue ใช่ไหม
No More Blue ใช่ไหมคะหนึ่งล้านวิวแล้วใช่ไหมเย่
เย <laughs>
<laughs> แฟนๆ น่าจะเปิดฟังกัน
ปาน
ใช
วนๆๆๆใช่ปั่
ปาน
่นๆเพราะว่ารอคอย
ทุกคนดีใจดีใจมาก
ทุกคนดีใจ เพราะว่ารอคอยกันมานานมากๆค่ะตั้งแต่ซีรีส์จบเลยแล้วก็เพิ่งได้ on แบบ official สักที
ๆใช่ เราได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ใน เอ็ม วี ก็หวานมากอยู่นะ
น่ารัก It's like feel vlog vlog หน่อย
น่ารั ก ใช่ไปเที่ยวกันไปเที่ยวญี่ปุ่นเออ
สามม่อนไปเที่ยว
feel นั้น
โอ้ oh no
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
It's okay
ไม่เป็นไรลูก
หลายคนก็แบบว่าจิ้นฟิน moment คู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับรีเมคครับ
อะไรนะครับ
เหมือนได้กลับมาจิ้นฟินกันอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนก็แบบว่าจิ้น คู่อะไรอย่างนี้
อ๋อก็เป็นเป็นที่เป็นอยู่
เป็น เป็นเหมือนเดิมนะ
ใช่เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ
พวกหนูก็เป็น ฟรีนเบคเหมือนเดิมค่ะ
ใช่
อ่ะถามถึงวันเกิดหน่อยเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะวันเกิดพี่ฟรีนจองอวยพรคนแรกเลย
<laughs>
อยู่แล้วเป็นแบบ standard ทุกปี
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ปีนี้คือเรียกว่าโตบนเครื่องจริงๆค่ะ เพราะว่า Happy Birthday บนเครื่องกลับมาจากอเมริกา แต่ว่าทุกคนให้ความอบอุ่นและให้รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ special มากๆ แล้วหนูดีใจกลับมาก็เจอแต่โปรเจกต์เต็มไปหมดเลยทั้งคา เฟ่ art gallery แบบ billboard everything ก็คือรู้สึกว่า โอ้ขอบคุณขอบคุณมาก ๆ คือมันใจฟูใจฟูสุดๆปีนี้ยี่สิบเอ็ด
ได้ตามไปเก็บ
แล้ว
อ่า
ปีนี้พี่ฟรีนให้อะไรเป็นของขวัญคะ
ปีนี้ให้ผ้าพันผ้าพันคอค่ะ
ทำไมคะทำไมถึงเป็นผ้าพันคอ
เพราะว่ามันเราเริ่มทริปด้วยการไปเอ่ออเมริกาพอดีก็เลยไม่รู้ว่าจะหาอะไรที่เหมาะกับเขานะช่วงเวลานั้นได้ดีเท่าผ้าพันคอ <laughs> เพราะว่าอากาศหนาวมาก
เออ ได้ใช้เลยใช่ไหม
หนาวจริง <laughs> หนาวจริง
เออ
หนาวจริงแบบอเมริกาคือ
ติดลบหนึ่งค่ะหนาวมากถ่ายกันคือหูชาเลย
ติดลบ
ถูกใจไหมคะเบกกี้
แต่ว่าภาพสวยภาพสวยมากๆ อ๋อถามว่าถูกใจ
ใจผ้าพันคอ
จะ
ใจ
ใจ
อ๋อ
คุณจะมาคอไหม
นึกว่าเขาจะนึกว่าถูกถูกใจภาพหนังไหม
ที่ไปถ่าย ที่ไป อ่าสวยค่ะ สวยมากๆ แล้วอุ่นอุ่นมากๆค่ะ
แล้วปีนี้เบกกี้มีอะไรให้ตัวเองบ้างไหมคะ
ปีนี้เหรอ ไม่มีไม่มี
มีเวลาพักผ่อน
มีเวลาพักผ่อนมีรอยยิ้มให้ตัวเองเยอะๆค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วโตขึ้นยังไงบ้างลูกรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้น
จริง ๆ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยู่ในอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดสักพักแล้วหนูมันอยู่แบบยี่สิบห้าอะไร ลืมลืมตลอดเลยค่ะ ว่าจริง ๆ ตัวเองแค่เพิ่งยี่สิบต้นๆเองค่ะ แต่ว่า แค่ have fun every day มีความสุขค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะมากๆค่ะ
อย่างที่บอกแฟนๆมีโปรเจกต์เราได้ตามไปเก็บไปตามอะไรโปรเจกต์เป็นไง
ตามพอหนูไปถึงปุ๊บ คือจริง ๆอ่ะวันนั้นถึงเอ่อ ตี ตีสี่ค่ะตีห้าอะไรอย่างงี้ แล้วก็วันต่อมาหนูก็แบบไป ไปเก็บโปรเจกต์กัน <laughs> สิบโมงเช้า กลัวว่าแบบ มันจะไม่มีเวลาแล้ว เพราะวันต่อมาเขาเอ่อมีงานงานรับอื่นๆ ใช่ค่ะ ก็รีบไปเก็บอยากเก็บหมดเลย
ช่วงปีใหม่เรามีแผนไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
อ๋อพวกหนู
ไม่มี
no plan เลยค่ะเพราะว่าทำงานจน จนวินาทีสุดท้ายที่จะได้วันหยุด
เหมือนเรา
ก็เลยคิดว่าแบบอาจจะพักผ่อน
นอนดีกว่า
พักผ่อนกับครอบครัวดีกว่า
ใช
ช่วง่นี้ก็คือเดินสายต่างประเทศอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
เอ่อปีปีหน้าจะเป็นออกกองซะส่วนใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มถ่ายหนังแล้วก็ตอนนี้ออกกองซีรีส์อยู่
ซีรีส์แหละค่ะ
ก็คือคิวเยอะมากๆใช่แต่ก็แต่ก็จะมี world tour เนาะ
ใช่
ปีหน้าประเทศอะไรบ้าง
ปีหน้ามีพูดได้ไหมนะคะ
สิง สิงคโปร์พูดได้แล้ว
สิงคโปร์พูดได้ค่ะ
แต่ว่าอันอื่นน่าจะยังต้องอุบไว้ก่อน
อันอื่นอันอื่น อันอื่นแถบเอเชียค่ะใช่แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีประกาศออกมา
ใช่
อย่างเบกกี้ก็อย่างเบกกี้ก็งานเยอะ และแคมป์ตอนนี้ไปไหนนะแคมปิ้ง
อ๋อใช่ใช่
แคมปิ้งเหรอ ตื่นเต้น อีกไม่กี่กี่วันเองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ใช
อาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อืม
่ เตรียมตัวค่ะ เออก็ไป ซ้อมเต้นเยอะๆ เตรียม performance ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกคน มันเป็นแบบครั้งแรกของเบคๆเลยที่ได้จัดอะไรแบบนี้ ตื่นเต้นนะอยากอยากให้ถึงวันนั้นแล้ว อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเบคๆเตรียมอะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้มีเวลาซ้อมใช่ไหม
มันจะแบบ <laughs> อยู่ใน มันจะ มันจะ มัน <laughs> ซ้อมบนเครื่องแล้วแหละ <laughs> มันจะอยู่บนอ่าเขาเรียกอะไรนะแบบ ในวันหนึ่งอ่ะอาจจะมีแบบ three to four schedule ใช่ไหมคะ ก็อาจจะแบบซ้อมเต้นถึงดึกหน่อย หรือว่าซ้อมเต้นเช้าหน่อยต้องแบบผัดกับ schedule ตัวเอง แต่ก็เต็มที่เต็มที่จริงๆค่ะ
เด็กๆมี wish list ปีหน้าไหมเอ่ยอยากได้อะไร แบบมีแบบว่าความแบบปีหน้าอยากได้อะไรกันไหมเอ่ย
ปีหน้าเหรอ หนูหนู
Here.
หนูฝันไปก่อนว่าอยากได้บ้านเหมือนเดิมเพราะว่าปีนี้ก็ฝันแต่ว่าพอฝันมันไม่มันไม่เป็นจริงก็เดี๋ยวเก็บไว้ปีหน้าถ้าปีหน้าหนูไม่ได้หนูก็ฝันเหมือนเดิมปีหน้าก็ฝันเหมือนเดิม
แน่นอน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่
เพราะว่าปีนี้ปีนี้มีหมาแล้วไงปีหน้าก็มีมีบ้าน
อ่า
ใครนะ
เบคก็เบคอยากเรียนจบ
อ่า
อยากเรียนจบอยากเรียนจบใช่ค่ะเพราะว่าปีสี่แล้วอีกอีกนิดเดียว
อ่า
ก็จะได้เรียนจบแล้ว
ค่ะ
ปีหน้าฝันเราก็จะเป็นจริงแล้วเนาะ
yes ต้องต้องทำให้ได้
แล้วอย่างแบบว่าอ่า เพิ่งผ่านวันเกิดเนอะแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยมีแบบว่าขอของขวัญจากคนข้างๆกันบ้างไหมเอ่ย
ไม่ไม่ไม่ขอแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเล่นอันนั้นกัน
Secret เอ่อ Secret Santa ป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราจะแลก แลกกิฟต์กันทุกปีเนาะที่แบบเป็น่วันคริสต์มาสใช่ค่ะ
ใช
ก็คือเป็นแบบว่าต้องการประจา
มันเล่น มันเล่นจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยแต่จับกันสองคน
กลุ่มนี้สองคนเนี้ย
ก็คือแลกการแลกของขวัญ
มีทั้งกลุ่มมี ทั้งกลุ่มมีแค่สองคน
แลกของขวัญ ไม่ไม่แลกของขวัญแต่ว่าจับฉลากเอา
จับฉลาก
ใช
จับก็คือฟรีได้เบคเบคได้ฟรี
่
ใช่จับฉลาก
โอเคครับ
อ่ายินดีด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
น้องพี่นะ สีขาวโอเคหนึ่งสองสามค่ะ